ตำนานไพ่ Tarot เรื่องราวจากอดีตสู่ปัจจุบัน จุดกำเนิดที่คลุมเครือ หลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับที่มาของไพ่ Tarot ยังคงคลุมเครือมีการสันนิษฐานว่ามีต้นกำเนิดจากหลายประเทศในยุโรปเช่นอิตาลีฝรั่งเศสหรือสเปน บ้างก็เชื่อว่าไพ่ Tarot วิวัฒนาการมาจากเกมไพ่โบราณ บางตำนานเล่าว่าไพ่ Tarot ถูกสร้างขึ้นโดยนักปราชญ์ลึกลับโยคีหรือแม้แต่นางฟ้า วิวัฒนาการผ่านกาลเวลา หลักฐานการใช้ไพ่ Tarot ที่เก่าแก่ที่สุดพบในอิตาลีราวศตวรรษที่ สิบห้า ในช่วงแรกๆไพ่ Tarot ถูกใช้เพื่อการเล่นเกมและความบันเทิง ต่อมาในศตวรรษที่ สิบแปด เริ่มมีการใช้ไพ่ Tarot เพื่อการทำนายโชคชะตา ความนิยมของไพ่ Tarot ในฐานะเครื่องมือทำนายดวงชะตาแพร่หลายไปทั่วทวีปยุโรปในศตวรรษที่ สิบเก้า ในช่วงปี หนึ่งห้าสามเก้า ชนชั้นสูงนิยมเล่นเกมไพ่กันอย่างแพร่หลายในโซนของฝรั่งเศสและอิตาลีต่อมาพัฒนาเป็นไพ่ Tarot วิสคอนติสฟอสเป็นไพ่ต้นแบบของไพ่ Tarot ปัจจุบัน มีการออกแบบไพ่ Tarot หลายแบบ แต่ละแบบมีสัญลักษณ์และความหมายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง หนึ่งในสำรับที่โด่งดังที่สุดคือ Rider Waite Tarot ซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดย เอเวเวสำรับนี้ยังคงเป็นหนึ่งในสำรับไพ่ Tarot ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน ไพ่ Tarot กลายเป็นเครื่องมือยอดนิยมสำหรับการค้นหาตัวเองศึกษาจิตวิญญาณและทำนายอนาคต มีไพ่ Tarot หลากหลายรูปแบบแต่ละแบบมีภาพและสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน การตีความไพ่ Tarot นั้นขึ้นอยู่กับผู้ใช้แต่ละคน แล้วถ้าคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้แล้วล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ